ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับ แอปหรือว่า Seeus Channel นะครับจะมาสาธิตวิธีการซื้อเกมจากร้าน AB Game Shop หรือว่า ร้าน AB Game Shop นะครับ ก็ทางร้านนะครับจะรับฝากซื้อเกมจาก Steam แล้วก็จำหน่ายเกม Steam นะครับไม่เกรียนไม่โกงแน่นอนครับ สั่งซื้อกับทางร้าน AB Game Shop เนี่ยได้ของไปเล่น 100% ครับไม่ต้องห่วงครับ โอเคนะ ก็ที่หายหน้าหายตาไปนานก็ ไปเปิดร้านนะครับ เตรียมที่จะขายเกมให้กับทุกคนครับ ไม่ว่าคุณเป็นใครครับ ก็สามารถสั่งซื้อกับทางร้าน AB Game Shop ได้นะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนไหนที่จะสั่งซื้อ เกมจากทางร้านก็ เข้ามาค้นหาครับ ที่ช่องค้นหา Facebook นะ ก็คงมี Facebook กันทุกคนเนาะ คงไม่มีคนไหนนะครับที่จะไม่ค่อยได้เล่น Facebook หรือว่าอะไร ก็ มีหลายช่องทางนะที่สามารถติดต่อทางร้านได้ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูที่ช่อง Facebook ก่อนครับ พิมพ์เข้าไปว่า AB Game Shop นะ Game Shop คุณก็เข้ามา ในแฟนเพจก่อนเลยครับ แล้วก็กดไลค์ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารเกมลดราคาและต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ให้ถ้ามีเกมใดลดราคาประจำวันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยว ให้ คนไหนนะครับที่จะสั่งซื้อนะ ก็เข้ามาที่นี่เลยครับ ทำรายการ โดย ดูนะว่าเกมไหนที่จะสั่งซื้อสมมุติว่าคุณเนี่ยจะ สนใจเกมนี้นะครับ เราจะสั่งซื้อ Killing Floor นะ ราคา 150 โอน 110 โอนเนี่ยคือ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ แล้วก็ 200 ทูก็จะเป็นผ่านบัตร True Money ก็เติมเข้ามาให้กับร้านนะครับ โอเค สมมุติว่าจะเอา Killing Floor นะครับ ก็มาตรงนี้เลย ก็ไปดู ลิงก์เก่าๆนะครับว่าที่ผมโพสต์ไปเนี่ยจะมีวิธีการชำระเงินกับทางร้านอยู่นะ แล้วก็ จ่ายด้วยบัตร True Money โอนเงินผ่านธนาคารบัญชีกสิกรไทยนะ ผ่านธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีก็ตามนี้เลยครับ พอจ่ายเงินจ่ายตังอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็มาแจ้งชำระเงินกับทางร้านครับ ก่อนอื่นเลย อันนี้สมมุติว่าคุณจะ ชำระเงินด้วยบัตร True Money นะครับ ก็มาดูที่ลิงก์นี่เลยครับ ที่แปะไว้ให้ นี่ครับ ลิงก์ก็จะนำ คุณมายัง ที่ช่องเติมเงินนะครับให้กับร้าน AB Game Shop นะครับ แล้วคุณก็ใส่รหัสบัตร TrueMoney แนะนำให้ใช้ เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ขูดนะครับ อย่าไปใช้มิดโกนอะไรแหลมๆนะครับเดี๋ยว เลขบัตรอาจจะคลาดเคลื่อนได้หายได้นะ สมมติว่าพิมพ์14หลักไปแล้วครับโอเค อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะอย่ามาใส่มั่วให้ผมนะครับ ต้องเห็นใจกันหน่อยนะ เดี๋ยวเช็คของเช็คอะไรนี่ได้กันล่าช้าครับต้อง ทำรายการมาอย่างจริงๆจังๆนะครับอย่ามาเล่นๆนะ <laughs> ต้องขอ กลับเรียนไว้ตรงนี้ด้วย <laughs> โอเค อีเมลนะครับสำหรับอีเมลก็สมมุติว่า เด็กดอกอีเมลที่คุณจะ ใช้ เอางี้ป่ะเป็นอีเมลที่ ผูกกับบัญชี Steam อะนะ เกมที่สั่งซื้อ Killing For ใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวกลับไปดูใหม่ นี่ครับเกมที่สั่งซื้อ Killing For Killing For เขียนไปเลย For พิมพ์ไปครับ แล้วก็ชื่อใน Steam สมมุติเป็นเด็กดอก FC โอเค FC นะ ก็กดเติมเงินไปครับ เพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยนะแต่ อย่ามา เล่นเล่นๆนะครับ ไม่เอานะ โอเค ต่อมาครับพอคุณแจ้งชำระเงิน กับ ทางร้านด้วยบัตร TrueMoney เรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อมาคุณก็มาแจ้งชำระเงินกับทางร้านครับ สามารถแจ้งได้ในเพจเลยครับก็ นี่จะมีตัวอย่างการแจ้งชำระเงินอยู่นะเวลาวันที่สั่งโดยประมาณชำระเงินโดยบัตรทรูหรือว่าชำระเงิน โดย โอนเงินผ่านธนาคารคุณก็บอกมาครับ ก็ก๊อปอันนี้มาก่อนเลย ก๊อปมา ปุ๊บ วางครับ วันที่สั่งซื้อนะก็สมมุติว่า เวลาที่สั่งซื้อ 16:20 น.เปลี่ยนสมมุติว่าที่สั่งซื้อเป็น 11:00 น. โอเคเวลาโดยประมาณนะครับ ไม่ต้อง ตรงมากแต่เอาให้ใกล้เคียงกันก็พอครับ ส่วนวันที่สมมติว่าวันนี้เป็นที่24 เดือนมีนา58ก็ ใส่ไปครับชำระเงินโดยบัตรทรู ก็ พิมพ์ไปชำระเงินโดยบัตรทรู หรืออาจจะไม่ต้องเขียนเต็มก็ได้เขียนบัตร to เฉยก็ได้บัตร to สมมุติว่าเติม มา150บวกอีก50อย่างนี้นะครับ เป็น200เพราะว่าเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้200ใช่ไหมก็ทำให้เต็มจำนวนครับแล้วก็200อะไรอย่างนี้นะ โอเคต่อมาก็ดูที่อีเมลครับอีเมล เด็กเด็กดอก FC ไหมว่าเด็กดอกเฉย เด็กดอกเอาให้ตรงกับในนี้ครับเด็กดอก @gmail โอเคเกมที่สั่งซื้อ Killing for ก็พิมพ์เข้ามาด้วยครับ Killing for โอเค ถ้า2เกมคุณก็ slash มาครับ สมมุติซื้อเกม Far Cry 4 ก็พิมพ์มา <laughs> ชื่อใน Steam ก็ เด็กดอก FC เมื่อกี้เด็กดอก FC โอเค ครับแล้วก็โพสต์ ไปยังร้านเลย ตอนนี้ก็รอครับรอผมเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่งเกม เข้าไปที่อีเมลแล้วคุณก็เปิดใช้ เปิดเล่นกันได้ครับ โอเค เพียงนี้คุณก็จะได้เกม ไปเล่นกันนะ คุณชำระเงินมาผมก็ส่งเกมไปโอเคตามนี้นะ ครับสำหรับวันนี้คนไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้ครับ โดยมีช่องทางดังนี้ครับนี่เลยครับ แอดไลน์ก็ได้ครับ AB Game Shop นะ พิมพ์ไป ส่วน Facebook ก็จะเป็น AB Game Shop ครับ มีอีก เฟซนะโดยเฟซนี้จะเป็นเอาไว้ติดต่อกับลูกค้าดูที่ลิงก์ URL ครับ ก็ถ้าไม่ใช่ลิงก์นี้คุณอาจจะโดนตัวปลอมหลอกได้นะครับต้องดูลิงก์นะครับ ผมแนะนำเลยตรงนี้อย่าไปหลงเชื่อครับดูที่ลิงก์ Facebook slash AB Game Steam นะครับสำหรับ Facebook ที่ผมใช้ตอบติดต่อลูกค้านะ ส่วน ในร้านเนี่ยจะเป็นลิงก์นี้ครับ AB Game Shop ธรรมดาครับแต่ถ้าเป็นใน Facebook ก็เป็น AB Game Steam นะตรงนี้ครับต้องดูให้ชัดเจนครับ ต้องสอบถามกันให้แน่ใจก่อนนะไม่ใช่ไปหลงเชื่อถ้าผม ทักเฟซอะไรไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้นะครับต้องดูให้ดีๆครับตรงนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีครับเพราะว่าจะมา ถามผมไม่ได้ครับว่าเกมได้หรือยังอะไรไม่ได้หรือยังเพราะว่าต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนครับ โอเค ดูที่ลิงก์ URL นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับคนไหนที่สนใจก็สั่งกันเข้ามาได้ครับ ยินดีให้บริการทุกคนครับ สอบถาม เกมลดราคาหรือว่าสอบถามเกมไหนที่สนใจ ติดต่อเข้ามาได้ ทักแชทมาได้ครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า say goodbye ไปแล้วครับ แล้วเจอกันครับคลิปหน้า